เดือดปะทะภูมะเขือเขมรอ้างไทยลั่นก่อน 5 นัด ขู่ยึดวัดตะมังท่อมส่อไฟสงครามชายแดนลุกอีกระรอก ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาระอุอีกครั้ง เมื่อคืนวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา เวลาประมาณ 23:39 นาทีสื่อหลักของกัมพูชารายงานข่าวด่วนอ้างว่า ฝ่ายไทยเป็นผู้เปิดฉากยิงก่อนด้วยกระสุนจริง 5 นัด บริเวณพื้นที่ตาปี พนมทรอบซึ่งอยู่ใกล้แนวภูเขา ภูมะเขือ พื้นที่พิพาทดั้งเดิมที่ทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิทับซ้อนกันมานาน สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้ยิ่งน่าตกใจคือ ทั้งสองฝ่ายเพิ่งลงนามในข้อตกลงสันติภาพที่ประเทศมาเลเซียไปหมาดๆต่อหน้าผู้นำระดับอาเซียนและผู้แทนพิเศษจากสหรัฐอเมริกา แต่ยังไม่ทันครบ 24 ชั่วโมง เสียงปืนกลับดังสนั่นบนยอดเขา เขมรโวย ไทยเปิดก่อน ชี้ถอนรถถังแล้วแต่โดนยิงสวน รายงานจากสื่อกัมพูชาระบุว่า หลังการลงนามข้อตกลงสันติภาพเมื่อคืนวันที่ 26 ตุลาคม เวลาประมาณ 21 นาฬิกา ฝ่ายกัมพูชาได้เริ่มถอนอาวุธหนักออกจากแนวชายแดน โดยมีภาพรถถังเบา2 คัน ถูกเคลื่อนออกจากฐานในเขตจังหวัดพระตะบอง ซึ่งอยู่ภายใต้การสังเกตการณ์ของคณะกรรมาธิการอาเซียน มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย แต่แทนที่สถานการณ์จะคลี่คลาย กลับเกิดเหตุปะทะ โดยทหารกัมพูชาที่ประจำฐานพนมทรอปอ้างว่าได้ยินเสียงปืนจากฝั่งไทยยิงเข้ามาเหนือหัวหลายนัด โดยเฉพาะจากแนวรบที่อยู่บนยอดเขาภูมะเขือ ซึ่งปัจจุบันอยู่ในความควบคุมของไทย เราไม่ตอบโต้แม้แต่กระสุนนัดเดียว เพราะเราเคารพข้อตกลงสันติภาพ คำกล่าวของนายทหารกัมพูชานายหนึ่ง ถูกส่งต่อในกลุ่มสื่อท้องถิ่น จนกลายเป็นไวรัลข้ามคืน ภูมะเขือตาเหมือนเดือดไม่จบ เขมรวันไทยจ่อรุกยึดวัดตะมังท่อม แหล่งข่าวทหารกัมพูชาเผยว่า ฝ่ายไทยอาจใช้ช่องว่างของข้อตกลง เพื่อขยายแนวควบคุมพื้นที่พิพาท โดยเฉพาะภูมะเขือ ปราสาทตาเหมือน ช่องบก ช่องอ่านม้า ซึ่งล้วนเป็นพื้นที่ที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นของตนแต่ถูกสยามคือไทยยึดครองอยู่ และที่แรงยิ่งกว่านั้น มีรายงานลับภายในระบุว่า ฝ่ายไทยอาจเตรียมเคลื่อนกำลังเข้าควบคุมพื้นที่ใกล้วัดตะมังท่อม ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากภูมะเขือ เพื่อรักษาความมั่นคงเชิงยุทธศาสตร์ ข่าวลือนี้กำลังจุดกระแสโกรธแค้นในหมู่ชาวกัมพูชา ที่มองว่ารัฐบาลของฮุนมาเน็ตขายชาติให้แก่ไทย รัฐบาลฮุนมาเน็ตเจอแรงบีบหนัก ฝ่ายต่อต้านจอจุดไฟปฏิวัติ หลังเหตุปะทะเพียงไม่กี่ชั่วโมง กระแสในสื่อออนไลน์ของกัมพูชาเริ่มเดือด ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลออกมาประณามว่า ข้อตกลงสันติภาพที่มาเลเซีย เป็นเพียงฉากสร้างภาพ พร้อมกล่าวหาว่าฮุนเซนและฮุนมาเน็ตยอมแลกอธิปไตยกับเก้าอี้อำนาจ แหล่งข่าวทางการทูตที่กรุงพนมเปญเผยว่า มีกลุ่มอดีตฝ่ายค้านหลายกลุ่ม เริ่มเคลื่อนไหวใต้ดิน เตรียมจุดประเด็นปฏิวัติประชาชน หากรัฐบาลยังคงนิ่งเฉยต่อการเสียเกียรติของชาติ ที่สื่อสายชาตินิยมในกัมพูชาได้เผยแพร่ข้อความรุนแรงว่า หากสยามยังลั่นปืนแม้แต่นัดเดียว เราจะต้องยึดคืนภูมะเขือและวัดตะมังท่อมกลับมาให้ได้ ฝั่งไทยเงียบสงัด แต่ทุกบากปืนยังอยู่ที่เดิม ในฝั่งไทยยังไม่มีแถลงการอย่างเป็นทางการจากกระทรวงกลาโหม หรือกองทัพบก แต่สื่อในประเทศยืนยันว่า ยังไม่มีคำสั่งถอนกำลังหรืออาวุธหนักใดๆจากแนวชายแดน กองกำลังไทยยังคงตรึงกำลังเต็มพื้นที่ตั้งแต่เขตช่องบก ภูมะเขือ ปราสาทตาเหมือน นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่า การถอนรถถังเพียง2คันของกัมพูชา อาจเป็นเพียงการสร้างภาพเพื่อหลีกเลี่ยงแรงกดดันจากประชาคมอาเซียน มากกว่าจะเป็นการปฏิบัติจริงตามข้อตกลงสันติภาพ สันติภาพหรือภาพลวง จุดเปลี่ยนใหม่ของไฟชายแดน เหตุประทะเมื่อคืนเพียง5นัด แต่เสียงสะท้อนจากทั้งสองประเทศกลับดังไม่แพ้เสียงปืน ฝั่งหนึ่งอ้างว่าปกป้องอธิปไตย อีกฝั่งหนึ่งกล่าวหาว่าถูกยั่วยุ คำถามคือข้อตกลงสันติภาพที่มาเลเซียยังมีความหมายอยู่หรือไม่ หากเสียงปืนยังดังเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจับมือ และที่สำคัญยิ่งคือ ถ้าฝ่ายไทยยังคงตรึงกำลังแน่น ขณะที่ฝ่ายกัมพูชากำลังถูกแรงบีบภายใน สงครามข่าวสารหรือ Information Warfare ที่กำลังเกิดขึ้นอาจไม่ใช่เพียงข่าวปล่อยอีกต่อไป บทสรุปชั่วคราว ภูมะเขือ จุดไฟเก่าใต้เปลวใหม่ ภูมะเขือ ยอดเขาที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงแนวเขาธรรมดากำลังเป็นจุดร้อนที่สุดในภูมิภาคอินโดจีน และหากสถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย จากเสียงปืน5นัด อาจกลายเป็นสงคราม5ภาค ที่ลากยาวไปทั่วแนวชายแดนไทยกัมพูชา ไฟแห่งภูมะเขือ ยังไม่ดับและอาจเพิ่งเริ่มลุก
ต่อจากเดือด ภูมะเขือไม่ใช่แค่จุดชนวน มันคือกระจกสะท้อนอำนาจ การเมืองและความละอายของชาติ เสียงปืน5นัดที่ฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าปลิวจากฝั่งไทยเมื่อคืนที่ผ่านมา ไม่ได้มีน้ำหนักเพียงแค่จำนวนกระสุน แต่มันคือสัญลักษณ์ของความไม่ไว้วางใจที่ฝังรากลึกเหมือนรอยขีดช้ำที่ถูกรื้อขึ้นมาทุกครั้งเมื่อผิวเปลือกโลกการเมืองทั้งสองประเทศสั่นคลอน อย่ามองเหตุการณ์นี้เป็นเพียงปะทะท้องทุ่งธรรมดา มันคือบทพิสูจน์ว่าข้อตกลงสันติภาพที่ลงนามต่อหน้าตัวแทนอาเซียนและผู้แทนต่างประเทศ สามารถกลายเป็นแผ่นป้ายโฆษณาที่วางโชว์ความบริสุทธิ์ของธรรมเนียม แต่ไร้สาระสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์เมื่อสายตาของนายทหารยังจับจ้องที่ยอดเขาและวัดโบราณในแนวชายแดน ซึ่งขอชี้แจงประเด็นระดับนี้ถูกหยิบขึ้นมาก่อนแล้วในการเจรจาอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการบนโต๊ะการทูต การถอนอาวุธที่ดูเพียงพริบตาบทละครหรือการโยนหิน ภาพรถถังสองคันที่ถูกเลื่อนออกจากแนวหน้า ถูกนำเสนอเป็นหลักฐานแห่งความจริงใจ แต่ในโลกของสงครามและการเมือง ภาพถ่ายเป็นเพียงฉากหนึ่งของละครใหญ่ การถอนเพียงบางส่วน ขณะที่อีกฝ่ายยังคงตรึงกำลัง อาจเป็นการขโมยฉากเพื่อแลกกับคะแนนทางการทูตและเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศของกัมพูชาเอง การถอนแบบคัดเลือกแบบนี้จึงไม่น่าจะทำให้ความตึงคลาย แต่อาจเป็นเชื้อไฟสำหรับผู้ที่ถูกบีบให้กลายเป็นฝ่ายต่อต้านในประเทศของตนเอง ส่งผลให้ข้อตกลงที่ลงนาม กลายเป็นการบ้านที่ยังไม่ได้ทำและเปิดช่องให้เสียงชาตินิยมดังกว่าเสียงการทูต ใครได้ประโยชน์จากการยิงยั่วในช่วงเวลาหลังการลงนาม ตั้งคำถามให้หนัก ใครได้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ หากฝ่ายหนึ่งต้องการสร้างบรรยากาศเป็นภัยคุกคาม เพื่อขออำนาจพิเศษหรือการสนับสนุนทางทหารจากศูนย์กลาง เสียงปืนย่อมเพิ่มความชอบธรรมในการตรึงกำลัง หากอีกฝ่ายต้องการยกระดับความโกรธแค้นในประเทศ เพื่อเช็คบิลการเมืองภายใน การเผยแพร่ข่าวว่าถูกยิงก่อนจะปลุกกระแสชาตินิยมได้อย่างรวดเร็ว พูดสั้นๆ เหตุการณ์เล็กๆ เช่นการลั่นกระสุน 5 นัด อาจถูกใช้เป็นวัตถุดิบของทั้งสองฝ่าย ทั้งในระดับยุทธศาสตร์ และในระดับการเมืองภายใน วัดตะมังท่อม สัญลักษณ์ที่ต้องระวังการยกระดับ เมื่อพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์หรือวัดโบราณถูกนำมาเป็นเป้าข้ออ้างทางยุทธศาสตร์ เรื่องจะไม่จบแค่การแลกกระสุน แต่จะเปลี่ยนเป็นเรื่องจิตวิญญาณของชาตินั้นๆ ใครล่วงล้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ย่อมโดนโหมประณามจนไฟการเมืองลุกโชน การกล่าวอ้างว่ามีแผนยึดวัดหรือคุมพื้นที่วัด คือการจุดเชื้อไฟที่อันตราย เพราะมันเปลี่ยนความขัดแย้งจากเชิงพื้นที่เป็นเชิงอุดมการณ์และเมื่อความขัดแย้งกลายเป็นอุดมการณ์แล้ว การถอยหลังย่อมยากขึ้นเป็นทวีคูณ สงครามข่าวสาร อาวุธที่อันตรายยิ่งกว่ากระสุน ในยุคที่ใครๆก็เป็นนักข่าวได้ ข่าวลวง ข้อความบิดเบือน และคลิปสั้น สามารถจุดกระแสได้เร็วกว่าการเคลื่อนผลจริง สมรภูมิยุคใหม่จึงกลายเป็นสมรภูมิข้อมูล ใครสามารถเขียนเรื่องเล่า narrative ได้ก่อน ก็จะได้ครอบงำการรับรู้ของประชาชน ฝ่ายกัมพูชากระซิบว่า เราเริ่มถอยๆแล้ว เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ฝ่ายไทยยังเงียบ แต่ความเงียบไม่เท่ากับการยอมแพ้ ความเงียบอาจเป็นสัญญาณของการเตรียมแปลนระยะยาว หรืออาจเป็นแผนการทางการทูตที่ต้องรอฉากเปิด ในระหว่างนี้ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันด้วยเรื่องเล่า จนบางครั้งความจริงถูกบิดให้กลายเป็นเชื้อไฟ ทางออกหรือไม่มีคำตอบเดียว แต่มีคำถามที่ต้องถามดังๆ ข้อตกลงที่ลงนามในมาเลเซียมีการตรวจสอบผลการปฏิบัติจริงหรือไม่ ใครเป็นผู้ค้ำประกันการถอนกำลัง บนพื้นจริงไม่ใช่ภาพถ่าย หากมีการละเมิดเกิดขึ้น ฝ่ายกลาง อาเซียน หรือ UN จะเข้าแทรกแซงด้วยมาตรการอย่างไร คำถามเหล่านี้ไม่ใช่คำถามชวนคิดเล่นๆ มันคือข้อเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศ และสื่อดำเนินการตรวจสอบแบบหน้างาน ไม่ใช่แค่เชื่อเพียงแถลงการณ์ที่ถูกส่งออกมาจากโต๊ะประชุม บทสรุปเด็ด ไฟนี้จะดับต้องเกิดจากอะไร ไฟที่ภูมะเขือไม่ใช่แค่ปัญหาพรมแดน แต่เป็นการสอบสวนความจริงใจของผู้นำ ทั้งสองประเทศต้องการมากกว่าคำมั่นบนกระดาษ ต้องการหลักฐานการปฏิบัติที่มองเห็นได้จริงและตรวจสอบได้ หากไม่มีการยืนยันที่ชัดเจน หากยังมีการใช้เรื่องเล่าเป็นอาวุธ เสียงปืน 5 นัดเมื่อคืนจะไม่ใช่แค่เหตุการณ์ผ่านไป แต่จะกลายเป็นบทเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ยากจะดับ ภูมะเขือจะยังคงร้อน เว้นแต่ผู้มีอำนาจจะลงมือแก้ไขด้วยความโปร่งใส และกล้าที่จะเผชิญกับความจริง แทนที่จะปล่อยให้เรื่องกลายเป็นละครประชานิยม และสงครามข่าวสารอันอันตราย เขียนโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าวสะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ